นี่คือรีวิว มาจอดรถตรงห้างไอทีนะครับ
เพื่อรับบัตรค่ะ
ตู้อัตโนมัตินะครับ
กรุณารับบัตรค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
โอ้จะให้บัตร ให้บัตรอันนี้มา จอดรถเรียบร้อยแล้ว ก็ไปนั่งรถตู้ของโรงพยาบาลกัน ออกมา อันนี้คือจุดรับส่ง ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ รอตรงจุดนี้รถตู้ของเรามาแล้ว ตู้ใหญ่มาก มีเซเว่น นี่คือจุด รถจอดรถตู้